เมนเดือด มายฮาเร็มตัดพ้อตลก หกสิบเก้า ฉากนี้เล่นเต็มที่แต่โดนโฟกัสผิดจุด ได้รับชมกันไปเป็นทีเรียบร้อยแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องตลก หกสิบเก้า เดอะซีรีส์ ที่ได้นักแสดงนำมากฝีมืออย่างใหม่ดาวิกามาร่วมแสดงด้วย และอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจับตาไม่แพ้กันคือมายธนพรรัตนสศิวิมลหรือมายฮาเร็มยูนลี่ หรือฮาเร็มมายฮาเร็มมินในเรื่องรับบทเป็นจิงเฟ้นสาวสุดเซ็กซี่ของตำรวจจร ล่าสุดมายได้ออกมาทวิตภาพของตัวเองในฉากหนึ่งพร้อมเขียนแคปชั่นว่า แอบเสียดายที่คนไม่ค่อยโฟกัสการแสดงเท่าไหร่แต่ก็ธรรมชาติเนอะมีคนหลากหลายความคิด เราทำหน้าที่นักแสดงให้เต็มที่ก็พอ ท่ามกลางคอมเมนต์มากมายที่เข้ามาบอกว่าอ่านแล้วก็ตลกดีครับงั้นถามกลับหน่อยครับตัวจิ๋งสำคัญในเรื่องมากน้อยขนาดไหนถึงใส่มาและ ฉากเปิดตัวน้องมันก็คือฉากนั้นแต่คนห้ามพูดเหรอครับและอีกอย่างถ้าทุกอย่างมันดีจริง น้องมายจะไม่ถูกพูดถึงขนาดนี้เลยด้วยซ้ำเห็นด้วยละถึงแม้จะใส่เซ็กสกรีนมาเพื่อเติมบทของหนังให้เต็มก็ไม่จำเป็นต้องเห็น อีโมจิค่อนแก้วนมกระเพื่อมเต็มเต็มตาขนาดนั้นก็ได้สามารถแพลนมุมกล้องใดๆไม่ให้มันโจ่งครึ่งได้อะ และแม่งมีหลายท่าด้วยนะเพื่อ บทห่วยครับถึงเล่นดีแค่ไหนมันก็ดึงไม่ขึ้นคนเลยไปโฟกัสอย่างอื่น จริงๆนักแสดงทุกคนเล่นดีหมดนั่นแหละแต่ที่จริงกว่าคือหนังมันไม่สนุก นอกจากนี้ยังมีเฟ้นหนังพูดถึงชอบอทบาทของมิ้งยดานรินยากุลมงคลเพชรในภาพยนตร์เรื่องร่างทรง มีฉากหนึ่งที่ต้องเปลือยท่อนบนซึ่งเนื้อเรื่องก็ดึงดูดให้ดูและยดาก็สามารถคว้ารางวัลคุณมากมาย ซึ่งฉากนั้นเธอก็ไม่วายเจอคอมเมนต์ตือเย่ๆและมองไปในเชิงวัตถุทางเพศเช่นกัน